โอเคจันๆนะครับต่อนะ อ่าตอนนี้ สอง โปรแกรมแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราเปิดตัวโปรแกรมที่ สาม ครับ FluidSIM F L U FluidSIM เนาะ คลิปชุดนี้มันจะนานๆหน่อยนะครับ แต่ว่าพยายามอยากจะทำให้มันละเอียดเนาะ จะได้เล่นกันได้สนุกนะครับ พอเปิด FluidSIM เสร็จปุ๊บ สร้างตัวแบบขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากนั้น เรา ทำวงจรง่ายๆขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะทำวงจรให้ดูเลยแล้วกันเนาะ จะได้รู้ว่าทำประมาณไหนนะครับ จันดึงตัวกระบอกสูบขึ้นมาหนึ่งตัว จันดึงตัววาล์วสำหรับ control มันนะครับ ให้เป็นวาล์วห้าทับสอง กระบอกสูบจันใช้กระบอกสูบสองทางทั้งหมดเลยแล้วกันนะ ง่ายๆนะครับ จันดึง supply air เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวซูมเข้าไปก่อน เดี๋ยวจัดการชุดนี้ ดึงตัวนี้ แล้วจันก็เปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็น silencer นะครับ จันเปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็น silencer เนาะ จันไม่ตั้งค่าตัวเลขอะไรนะครับ double click จันเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น solenoid ซ้ายขวา จันต่อชุดนี้ ต่อชุดนี้ออกไปนะครับ นี่คือกระบอกสูบ แรกของอาจารย์ อาจารย์จะใช้ทั้งหมดอยู่ สาม กระบอกสูบเนาะ เดี๋ยวอาจารย์เบียดเบียดกัน Ctrl C Ctrl V ไป เอาไว้อย่างนี้ก่อน โอเค ทีนี้ ตอนที่เราเรียน part ที่เป็น พี แอล ซี กันนะครับ เราจะตั้งชื่อของมันเป็น x เนาะเอาโทษที เราจะตั้งชื่อมันเป็น y อ่า y คือ output ที่ออกจาก พี แอล ซี จะใช้ในการ control ชุดนี้ ส่วน input ที่ส่งเข้าไปที่ พี แอล ซี นะครับ ก็จะเป็นพวกสวิตช์ต่างๆ เราจะตั้งชื่อเป็น x แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวเราขอโกงนิดนึงนะครับ จะจะตั้งชื่อตัวนี้ให้เป็น D หนึ่งจุดศูนย์ เนาะ อ่า D หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือเป็น D หนึ่ง ตัวเมื่อกี้แหละครับ อันนี้ก็คือ D หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะ มันจะต้องสตาร์ทจาก หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่ง อ่า D หนึ่งจุดสอง D หนึ่งจุดสาม อ่า D หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็ D หนึ่งจุดห้า อะไรอย่างนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวฉันขยับมันนิดนึงนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกัน ณ ตอนนี้ก็คือจะมี หก output นะครับ หก output ที่ออกจาก พี แอล ซี ก็จะมา control ตัว กระบอกสูบนะครับ ให้มันเคลื่อนที่ออกเคลื่อนที่เข้าว่ากันไปตามนี้ ทีนี้ ฝั่งที่เป็น input มีอะไรบ้างนะครับ ดับเบิลคลิกตรงกระบอกสูบ เลือกแถบสุดท้าย D ศูนย์จุดศูนย์ D ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ นี่คือตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ ตำแหน่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นะครับ โอเค ณ ตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์จะใช้ตัว limit switch นะครับ ทำหน้าที่เป็นตัว input ให้กับ พี แอล ซี เพื่อที่จะทำให้ พี แอล ซี มันรู้ว่ากระบอกสูบแต่ละกระบอกเนี่ย มันอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ โดยที่ กระบอกนี้ หนึ่ง ซี ตีกรอบซะ อันนี้คือกระบอกสูบหนึ่งของอาจารย์นะครับ อันนี้คือกระบอกสูบสอง อันนี้คือกระบอกสูบสาม สอง สี่ สาม สี่ ตัวนี้ใช้ D ศูนย์จุดศูนย์ D ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็น D ศูนย์จุดสอง D ศูนย์จุดสาม เนาะ ที่ตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นะครับ แล้วตัวนี้ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ D ศูนย์จุดสี่ D ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย โอเค ณ ตอนนี้จารย์ใช้ตัวนี้เป็น input ที่ ศูนย์ input หนึ่ง input สอง input สาม input สี่ input ห้า นะครับ เดี๋ยว input หก กับ input เจ็ด จารย์จะใช้เป็นสวิตช์ start stop ละกัน โอเค ทีนี้เราต่อ พี แอล ซี นะครับ จำลองในตัวโปรแกรมได้เลยนะ พี แอล ซี จำลองอยู่ตรงนี้เด้อ เดี๋ยวกันนะหาก่อน นี่อยู่ตรงนี้นะครับ Easy Port โอ พี ซี ดี ดี อาร์ นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้กันนะ แล้วก็ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวจะต่ออย่างนี้แล้วกันนะครับ เอาให้มันเหมือนชาวบ้านเขา <laughs> นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นจินตนาการว่ามันคือ พี แอล ซี แล้วกันนะครับ ฝั่งบนนี้จะเป็น Input ฝั่งล่างเป็น Output นะครับ ส่วนชื่อมันจะสลับกันไม่ต้องคิดมาก เอาตามนี้แหละ แล้วจันจะมีตัวสวิตช์ใส่เข้ามานะครับ เดี๋ยวจันขอใส่ตัว power supply ยี่สิบสี่ ไว้บนนี้ แล้วก็เอาศูนย์ไว้ล่างนี้ เดี๋ยวจะประกอบล่างให้ดูก่อน อ่า เดี๋ยวทำซูมตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูภาพใหญ่ๆกันอีกที มันจะใช้พื้นที่เยอะแหละครับ จานต้องมีสวิตช์นะ ข้างบนนี้จานจะมีสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ normally open สองตัว เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็จะมีสวิตช์ธรรมดานะครับ เป็น normally open เหมือนกันเนาะ งั้นเดี๋ยวจะไล่เรื่องนี้นะครับ ดับเบิลคลิกไปนะ ใส่ชื่อ ดี ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ โอเค แล้วก็ไล่ไปนะครับ เดี๋ยวขอพิมพ์สัก ศูนย์จุดหนึ่ง ดูก่อน อ่ะ งั้นจะเอาห่างๆประมาณนี้แล้วนะ ขยับมาซะหน่อย ตัวนี้ไม่ต้องชิดมากนะครับ เดี๋ยวดูไม่รู้เรื่อง เราต้องการสวิตช์ทั้งหมด สาม ชุด แล้วก็ตัวนี้จอนจะใช้เป็นสวิตช์ start Ctrl C Ctrl V ตัวนี้จะใช้สวิตช์เป็น stop โอเค เดี๋ยว move ขยับดีๆหน่อย จัดให้งามๆ โอเค ตอนนี้สวิตช์อาจารย์เนาะ สวิตช์ stop อันนี้ D ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ดังนั้นตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น D ศูนย์จุดสอง ตัวนี้ถัดไป D ศูนย์จุดสาม ถัดไป D ศูนย์จุดสี่ ถัดไป D ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ตามลำดับของตัว limit switch นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราต่อชุดนี้กันก่อน มาเนะมาเนะดึงมา เอาอันนี้ต่อเข้า ยี่สิบสี่ นะครับ ให้หมดเลยนะ ต่อเข้าไปทั้งแก๊งนี่เลย ต่อเข้าไป สงสัยคลิปนี้ได้แค่ไอ้ครึ่งบนเนี่ยละวะ เออหลายคลิปหน่อยแล้วกันนะ แต่ว่าจะทำให้ดูทุกขั้นตอนแหละละเอียดละเอียด โอเค ตัวนี้ต่อเข้าไป นี่ต่อเข้าไป ไปไปอยู่สูงๆหน่อย อันนี้ต่อเข้า Input นะครับ อ่า พี แอล ซี ที่เราซื้อมาใช้จะเป็นแบบ แปด in หก out มั้ง เออ เดี๋ยวจะจะต่อให้มันเหมือนกับ พี แอล ซี ที่เราซื้อมาใช้นะครับ โดยที่เราจะมี Input ต่อเข้าจนครบนะครับ อ่า อันนี้คือฝั่ง Input เนาะ ไหน อัดไปแล้วกี่นาที ขอดูเวลาก่อน เจ็ดเหรอ เอาอีกหน่อยแล้วกันว่า เอา Output ให้เสร็จๆเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราไปเซตอย่างอื่นกันนะครับ โอเค งั้น Output นะ Output จะเป็นอะไรบ้างนะครับ Output ก็เป็น Relay แล้วเราก็เลือก Solenoid ออกมานะครับ นี่ แล้วเราก็ double click นะ ใส่ชื่อมันนะครับ เป็น D หนึ่งจุดศูนย์ โอเค หนึ่ง สอง เรียงไป เดี๋ยวจะขอวางชุดให้มันเหมือนกับที่ทำไว้ในชีตแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจันไว้อย่างนี้ หนึ่งจุดศูนย์ ดังนั้นตัวนี้ก็ double click เปลี่ยนชื่อเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ โอเค ตัวนี้ก็ดึงลงมาอย่างนี้ แล้วก็ต่อพ่วงชุดนี้เลย เอาทุกอย่างเข้าขั้วลบไปจริงๆสามารถต่อแรมได้นะ แต่ว่าอันนี้จะไม่ได้ต่อนะครับ เพราะว่าจะต้องการให้ตัว input output ของ พี แอล ซี มันเหมือนกับใน พี แอล ซี ที่เราซื้อมาใช้นะครับ อ่าฮะ ต่ออย่างนี้ เดี๋ยวตอนทำคลิปเดี๋ยวเราจะลองเล่น พี แอล ซี สักประมาณหนึ่งสูบสองสูบ ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวอาจจะมีเวลาก็สามสูบไปด้วยสักหนึ่งตัวอย่างก็พอ จะได้เป็นไอเดียนะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวไปเล่นเองได้เลย เอาละหน้าตาของตัววงจรของอาจารย์เป็นอย่างนี้เนาะ จะมีกระบอกสูบอยู่ข้างบนสามตัวนะครับ จัดระเบียบทุกอย่างให้เรียบร้อย ตามนี้แล้ววะ ข้างล่างเป็น วงจรของการต่อ พี แอล ซี นะครับ เรามี พี แอล ซี จำลองอยู่ตรงนี้ เป็นแบบ แปด in แปด input นะครับ หก output input ก็เป็นสัญญาณที่มาจากพวก limit switch ต่างๆ แล้วก็จะมีสวิตช์ปุ่มกดสองตัวนะครับ ทั้งหมดมาเป็น normally open ทั้งหมดเลย ส่วน output นะครับ หก out เอาไปใช้ในการสั่งตัว solenoid valve ให้กระบอกสูบเคลื่อนที่ออก แล้วก็เคลื่อนที่กลับนะครับ ก็ไล่ไปตามลำดับโค้ดชุดนี้เลย อันนี้ถ้าเกิดใครที่ เคยเรียนกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็จะพอเข้าใจนะครับ ใครที่ดูตรงนี้แล้วงงๆก็ย้อนไปดูชุดก่อนหน้าก่อนละกัน โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาต่อกัน